ค่ะวันนี้พวกเรานะคะก็จะมาร e a c t เพลงเออชัดเจ้านะคะของแบ็คพิงกันค่ะน<ย>ันเ็นต้ตองบนนี้เริ่มกั้นะจ๊ะดีไฮดซีไม่ไปทายอยู่ด้ว คุณภูคุณภูคือแหกกฎคุณภูพิสศษมากนะครับในเซมแลนมายาคนละมีแอคต์เยอะเดี๋ยวกูสิบอกสามสองหนึ่งสวัสดีค่ะวันนี้พวกเรานะคะก็จะมาเรียกเพลงชัดเจ้านะคะของ b a c k p i n งกันค่ะไปดูกันเลยค่ะดูกันเลยเริ่มเลยเนาะ ลิ่าอุ้ยอนะเบิดอ่ะหนดีว่าอุยเหมือนมาเช้าในตูตูตูเห็นว่าเขาแบบยำรวมมิตรไงแล้วมีชื่อเพลงด้วยเลอุันนี้บุญายอ่ะ นี่น้องเลิฟกิดวสวยอขอเอฟชุดมึงอะตูตูตออกเป็นตูตูดมีจีซึเงสอันเพง่งนะเพ่งอะไรฮารามียังะเชี่ยถ้าเต้นแบบ เป็นอเก่งนี่สา่เป็ยนอ่อยากได้อยากได้ชุดนี้แล้าทำเมนาจรจงวะยีกูทำไมอ่ะเฮ้ยอิงวิด r

ทุกคนวะเม่เสรผาปิดปาก เจ้าเจาเออเลิศแม่น้องอีกนะดีกดไลค์ก่อนดิก็จบกันไปแล้วนะคะสุ้เหลับการรีแอคเพลงใหม่ของแบล็กอินค่ะก็ชอบทุกฉากเลยค่ะชอบทุกฉากค่ะคอสตูมดีโดนตีแบบกระชากใจสุดๆแล้วแบบ m v แต่ละฉากเนี่ยแบบว่า ฟังมากปังปุริเย้บีรถทงรถถังที่อยู่ในเพลงก่อนหน้านี้นะคะทุกคนก็แบบเฮ้ยมันเลิฟอะมีนเลิฟด,ด้วย